สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าการออกเสียงประชามติในประเทศฝรั่งเศส ท่านผู้ชมครับ การออกเสียงประชามติ หรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า referendum ในประเทศฝรั่งเศสนั้น สะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนผู้ไปออกเสียงลงคะแนนในการแสดงประชามติ กับคณะตุลาการรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นผู้ควบคุมตรวจสอบความถูกต้องของการออกเสียงลงคะแนนในการแสดงประชามติของประชาชน ประเทศฝรั่งเศสได้เริ่มจัดให้มีการออกเสียงประชามติเป็นครั้งแรก เมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เพื่อให้ประชาชนออกเสียงลงคะแนนรับรองรัฐธรรมนูญฉบับแรก ที่ประกาศใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม และจนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลากว่า สองร้อย ปี ประเทศฝรั่งเศสได้มีการออกเสียงประชามติไปแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบสาม ครั้ง แบ่งเป็น สี่ กรณี เป็นกรณีการออกเสียงประชามติระดับชาติ สาม กรณี และการทำประชามติระดับท้องถิ่น หนึ่ง กรณี ดังต่อไปนี้ กรณีที่ หนึ่ง การออกเสียงประชามติระดับชาติ เกี่ยวกับร่างกฎหมาย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สิบเอ็ด ที่ให้อำนาจประธานาธิบดีกำหนดการออกเสียงประชามติตามข้อเสนอของรัฐบาลที่เกี่ยวกับร่างกฎหมายว่าโดยการจัดระเบียบสถาบันการเมือง ซึ่งได้เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับนโยบายด้านเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือต่อบริการสาธารณะเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว รวมทั้งการออกเสียงประชามติรับรองสนธิสัญญา กรณีที่สอง การออกเสียงประชามติระดับชาติเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบเก้า ที่ให้อำนาจประธานาธิบดีในการเสนอขอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญตามข้อเสนอของนายกรัฐมนตรีและสมาชิกรัฐสภา ซึ่งการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญจะมีผลใช้บังคับได้ก็ต่อเมื่อได้รับความเห็นชอบจากประชาชนด้วยวิธีการออกเสียงประชามติแล้ว อย่างไรก็ดีร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่เสนอโดยประธานาธิบดีอาจไม่ต้องนำมาให้ประชาชนออกเสียงประชามติ ถ้าที่ประชุมร่วมกันของสมาชิกของทั้งสองสภา มีมติเห็นชอบด้วยคะแนนเสียงมากกว่า สามในห้า ของจำนวนสมาชิกทั้งสองสภาที่ออกเสียงลงคะแนน กรณีที่สาม การออกเสียงประชามติระดับชาติเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงอาณาเขตของประเทศตามรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบสาม วรรคสาม ที่ระบุถึงความเปลี่ยนแปลงอาณาเขตของประเทศ คือการยกให้แลกเปลี่ยนหรือการผนวกดินแดน ซึ่งต้องได้รับความเห็นชอบจากประชาชนผู้เกี่ยวข้อง การขอความเห็นชอบจากประชาชน ในกรณีการเปลี่ยนแปลงดินแดนดังกล่าวสามารถทำได้ด้วยวิธีการออกเสียงประชามติ ในกรณีที่ สี่ การออกเสียงประชามติระดับท้องถิ่น แรกเริ่มเดิมทีนั้นประเทศฝรั่งเศสไม่เคยมีการนำเอาการออกเสียงประชามติของประชาชนในระดับท้องถิ่นมาใช้ ต่อมาเมื่อมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐที่ ห้า เมื่อปี สองพันสาม จึงได้มีการนำเอาการออกเสียงประชามติมาใช้ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งนี้โดยกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา เจ็ดสิบสองขีดหนึ่ง กำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รูปแบบทั่วไป คือเทศบาลจังหวัดและภาค รวมไปถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ หรือบรรดาเมืองในอาณานิคมซึ่งอยู่นอกเขตประเทศฝรั่งเศส สามารถจัดให้มีการออกเสียงประชามติระดับท้องถิ่นได้ การออกเสียงประชามติทั้งสี่กรณีดังกล่าวข้างต้น รัฐธรรมนูญฝรั่งเศสได้บัญญัติให้คณะตุลาการรัฐธรรมนูญ มีอำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบความถูกต้องของการออกเสียงลงคะแนนประชามติ รวมทั้งการประกาศผลด้วย ทั้งนี้กฎหมายที่ตราขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ได้ระบุบังคับไว้ว่า รัฐบาลจะต้องปรึกษากับคณะตุลาการรัฐธรรมนูญในทุกกรณีที่เกี่ยวกับการออกเสียงประชามติ นอกจากนั้นยังมีหน้าที่ให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับองค์กรที่จะเผยแพร่ขั้นตอนและวิธีการในการออกเสียงประชามติด้วย ท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าการออกเสียงประชามติในประเทศฝรั่งเศสก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ